ใบดอกไม้ค่ะนี่ใบดอกไม้ของเรา นะคะตอนนี้ครู อันนี้ หลังจากที่เราทำใบตอง นี่แหละค่ะตะปูน้อยเฮ้า นี่เป็นอะไร นี่ก็จะตั้งเกียร์ตัว นี่ค่ะ จะมาปิดแกน ฐานกระทงนี่แหละค่ะใบตองใส่ค่ะพี่น้อง เพื่อไดนอสิเห็นเนาะบัดนี้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันขาแต่ใบตองใส่ค่ะพี่น้อง เพื่อไดนอสิเห็นเนาะบัดนี้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันขาแต่ก็จะทำเป็นอัน ฐานของมันฐานกระทงค่ะพี่น้องค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีใบตอง ค่ะ ไม่มีใครจับกล้องให้ครูค่ะตั้งกล้องครูก็เตี้ยเตี้ยคือเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องเรามาทำกระทงลอยนะคะกระทงทำจากใบ ใบดอกไม้ค่ะนี่ใบดอกไม้ของเรา ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้แม่ครูจะพาพี่น้องทำกระทงลอยนะคะ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแม่ครูก็จะทำ กระทงให้พาพี่ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ภาพอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะใบดอกไม้ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้ใบดอกไม้ดอกไม้ใบตอง นี่ค่ะอันนี้น้องเรามาทำกระทงลอยนะคะกระทงทำจากใบ ใบดอกไม้ค่ะนี่ใบดอกไม้ของเรา แล้วเราก็หนีบด้วย staple ค่ะ staple หนีบค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะวันนี้แม่ครูจะพาพี่น้องทำกระทงลอยนะคะ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแม่ครูก็จะทำ กระทงให้พาพี่ตองแล้วก็แกนต้นกล้วยนี่ค่ะแกนแกนต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ ใบดอกไม้ค่ะพี่น้องคะใบดอก เรามาประกอบโดยการใช้ตะปูน้อยตะปูเล็กเข้า นะคะตอนนี้ครู อันนี้ หลังจากที่เราทำใบตอง ตองแล้วก็แกนต้นกล้วยนี่ค่ะแกนแกนต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ ใบดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะใบดอกพันอันนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำ ใบดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ใบดอกไม้เราก็วัดได้ สิบเซนก็จะทำเป็นอัน ฐานของมันฐานกระทงค่ะพี่น้องค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีใบตอง ค่ะ ใบตองใส่ค่ะพี่น้อง เพื่อได้นอสิเห็นเนาะบัดนี้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันขาตัก ดอกไม้เลขธูปเทียนใส่นะคะ เราก็เอามาเย็บใส่กระทงของเรานี่ค่ะ นี่นี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะพี่น้องนี่ดอกไม้ ที่เราทำกระทงเสร็จแล้วเราก็จะประดับประดาดอกไม้ค่ะ แล้วเราก็เอามาเย็บใส่กระทงของเรานี่ค่ะ นี่นี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ก็จะทำเป็น ฐานของมันฐานกระทงค่ะพี่น้องค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีใบตอง ค่ะ นี่ค่ะเสียบเข้าไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเสียบใบดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะพี่น้องนี่ดอกไม้ ที่เราทำกระทงเสร็จแล้วเราก็จะประดับประดาดอกไม้ค่ะ มีใบตอง มีใบดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะพี่น้องนี่ดอกไม้ ที่เราทำกระทงเสร็จแล้วเราก็จะประดับประดาดอกไม้ค่ะ นะคะใบดอกไม้ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้ใบดอกไม้ดอกไม้ใบตอง นี่ค่ะอันนี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะตะปูน้อยเฮ้า มันก็เป็นอะไร มันก็จะตามเกียร์ตัว นี่ค่ะ ใส่กับแกนของนี้เรา ใช้ตะปูนะคะใช้ตะปูน้อยเยอะ นะคะมาเสียบนะคะ ไม่มีใครจับกล้องให้ครูค่ะตั้งกล้องครูก็เตี้ยเตี้ยคือเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็หนีบด้วย staple ค่ะ staple หนีบค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ไม้ใส่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแม่ครูก็จะเอาดอกไม้ใส่นะคะ เอาดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนใส่ค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูก็เอาดอกไม้แล้วก็ ธูปเทียนใส่เป็นที่เรียบร้อยไปลอยได้เลยค่ะตอนเย็นค่ะสวัสดีค่ะ จะมาปิดแกน ฐานกระทงนี่แหละค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็หนีบด้วย staple ค่ะ staple หนีบค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยตองเข้าไปใน แกนต้นกล้วยนี่แหละค่ะ เขาเอ่นว่าต้นกล้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราเสียบตะปูเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ เอาตะปูค่ะ เอาตะปูเสียบเข้าไป นี่ค่ะ เรามาประกอบโดยการใช้ตะปูน้อย ตะปูเล็กเข้ามาดูกันเลยทำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแรกเราก็เอานี่ แกนกล้วยมา เราก็มาตัดขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาประกอบโดยการใช้ตะปูน้อย ตะปูเล็กเข้าพันอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำ ใบดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใบดอกไม้ เราก็วัดได้ สิบเซนดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะพี่น้อง นี่ดอกไม้ที่เราทำกระทงเสร็จแล้วเราก็จะประดับประดาดอกไม้ค่ะ ก็จะทำเป็น ฐานของมันฐานกระทงค่ะพี่น้องค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีใบตอง ค่ะ น้องเรามาทำกระทงลอยนะคะ กระทงทำจากใบ ใบดอกไม้ค่ะ นี่ใบดอกไม้ของเรา แล้วเราก็หนีบด้วย staple ค่ะ staple หนีบค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ใส่กับแกนของนี้เรา ใช้ตะปูนะคะ ใช้ตะปูน้อยเยอะ นะคะ มาเสียบนะคะ นะคะ ใบดอกไม้ นี่ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้ใบดอกไม้ ดอกไม้ ใบตอง นี่ค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ พับอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอา staple มาหนีบค่ะ ตัดตรงนี้พันอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำ ใบดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ใบดอกไม้ เราก็วัดได้ สิบเซนใส่กับแกนของนี้เรา ใช้ตะปูนะคะ ใช้ตะปูน้อยเยอะ นะคะ มาเสียบนะคะ ตองแล้วก็แกนต้นกล้วยนี่ค่ะแกนแกนต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ ใบดอกไม้ค่ะ พี่น้องค่ะใบดอก นี่ค่ะ พับอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอา staple มาหนีบค่ะ ตัดตรงนี้นะคะใบดอกไม้ นี่ค่ะพี่น้องมาเบิงค่ะ อันนี้ใบดอกไม้ดอกไม้ใบตอง นี่ค่ะอันนี้ก็ นะคะตอนนี้ครู อันนี้ หลังจากที่เราทำใบตอง มีใบตอง มีเวมาดูกันเลยทำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแรกเราก็เอานี่ แกนกล้วยมา เราก็มาตัดเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา เอาดอกไม้ไม้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะพี่น้องนี่ดอกไม้ ที่เราทำกระทงเสร็จแล้วเราก็จะประดับประดาดอกไม้ค่ะ ตองแล้วก็แกนต้นกล้วยนี่ค่ะแกนแกนต้นกล้วยนะคะ